ทุกคนเคยเจอไหมครับเวลานั่งเครื่องบินอยู่ดีๆเนี่ยแล้วจู่ๆเครื่องก็สั่นแรงรู้สึกเหมือนตกวูบไปชั่วขณะหัวใจเนี่ยหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มไอ้สิ่งนั้นแหละครับที่เราเรียกว่าหลุมอากาศจนบางคนเนี่ยอดคิดไม่ได้ว่าเครื่องที่เรานั่งเนี่ยมันจะตกหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปหาคำตอบกันอย่างชัดเจนว่าแท้จริงแล้วหลุมอากาศมันคืออะไรและเวลาที่เครื่องบินเราเจอเข้าจังๆเนี่ยมันจะยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ๆฟังนี่ก่อนนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าหลุมอากาศเนี่ยมันไม่ได้หน้าตาเหมือนหลุมบนท้องถนนที่เราคุ้นเคยกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Turbulence หรือว่าอากาศปั่นป่วนนั่นเองเนื่องจากในชั้นบรรยากาศเนี่ยนะครับอากาศมันไม่ได้อยู่นิ่งๆมันมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงหมุนวนด้วยความเร็วที่แตกต่างกันเกิดได้จากหลายปัจจัยเช่นความร้อนที่ลอยขึ้นจากพื้นดินกระแสเจ็ตสตรีมรวมไปถึงอิทธิพลจากลมที่พัดผ่านภูเขาและพอเครื่องบินเนี่ยเจอกับกระแสอากาศเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็จะโยกขึ้นโยกลงเหมือนกับการที่เราเนี่ยขับรถอยู่บนถนนพระรามสองเราเลยรู้สึกเหมือนว่ามันเนี่ยตกหลุมทั้งๆที่จริงๆแล้วนะเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ตกไปในรูว่างๆเพียงแต่เจออากาศที่แรงยกเนี่ยเปลี่ยนแปลงฉับพลันเท่านั้นเองนะครับ แล้วคำถามสำคัญก็คือมันอันตรายแค่ไหนทำให้เครื่องบินตกได้เลยหรือเปล่าข้อมูลจาก เอ็น ที เอส บี หรือว่าคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยนะครับเขาชี้ชัดเลยนะครับว่าเครื่องบินพาณิชย์สมัยใหม่เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอุบัติเหตุจาก Turbulence หรือว่าหลุมอากาศส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำให้เครื่องบินเสียหายนะครับแต่จะทำให้คนเนี่ยบาดเจ็บซะมากกว่าโดยเฉพาะผู้โดยสารที่ไม่รัดเข็มขัดความเสียหายจริงๆเนี่ยมักเป็นถ้วยกาแฟหกหรือว่าคนเนี่ยหัวชนเพดานแต่ไม่ใช่กับเครื่องบินเนี่ยที่แตกขึ้นง่ายๆแบบที่หลายคนกลัวนั่นเองนะ แล้วทำไมเครื่องบินเนี่ยถึงทนทานได้ขนาดนั้นคำตอบเนี่ยมันอยู่ที่มาตรฐานของการออกแบบนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปที่เรื่องการออกแบบโครงสร้างของเครื่องบินเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของแรง G ในทางการบินแบบง่ายๆกันก่อนตอนที่คุณกำลังนั่งยืนหรือว่านอนฟังคลิปผมอยู่เนี่ยนะครับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยกำลังดึงคุณอยู่ตลอดเวลานี่คือสภาวะที่เราเรียกว่า หนึ่ง จี มันคือความรู้สึกของน้ำหนักตัวปกติของคุณนะครับแต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือว่าทิศทางอย่างรวดเร็วเนี่ยเช่นตอนที่คุณนั่งรถไฟเหาะแล้วมันพุ่งขึ้นหรือตอนที่ลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นอย่างรวดเร็วคุณจะรู้สึกเหมือนถูกกดติดกับเบาะหรือว่าพื้นนั่นแหละครับคุณกำลังเจอแรงที่มากกว่า หนึ่ง จี ซึ่งในทางการบินเนี่ยนะครับแรง G ก็คือตัวชี้วัดว่าโครงสร้างของเครื่องบินเนี่ยกำลังรู้สึกถึงแรงกระทำเป็นกี่เท่าของน้ำหนักตัวมันเองบนพื้นโลกวิศวกรเนี่ยจะใช้ค่านี้ในการคำนวณว่าปีกและลำตัวของเครื่องบินเนี่ยต้องแข็งแรงขนาดไหนถึงจะรับมือกับสภาวะต่างๆได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับเช่นการออกแบบโครงสร้างเครื่องบินเนี่ยที่ต้องรับแรงได้ถึง สองจุดห้า จี หรือว่า สองจุดห้า เท่าของน้ำหนักบรรทุกเต็มและยังเผื่อค่าความปลอดภัยหรือว่า safety factor ไว้อีก หนึ่งจุดห้า เท่านั่นหมายความว่าเครื่องบินเนี่ยต้องทนแรงได้ถึง สามจุดเจ็ดห้า จี โดยที่มันเนี่ยต้องไม่เสียหายนะครับอธิบายง่ายๆก็คือถ้าเครื่องบินหนัก สองร้อย ตันเนี่ยนะครับตอนที่เราทดสอบความแข็งแรงมันต้องทนแรงได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตันโดยที่ปีกลำตัวและโครงสร้างทั้งหมดของมันเนี่ยต้องไม่พังลงมา นอกจากนี้ปีกของเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แข็งทื่อนะครับแต่ยังมีความยืดหยุ่นคอยทำหน้าที่ดูดซับและสลายพลังงานจากกระแสลมที่ทำต่อโครงสร้างหลักของเครื่องบินและหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการรับรองเครื่องบินเนี่ยก็คือการทดสอบ Wing Bending Test หรือว่าการดัดปีกขึ้นลงจนสุดเพื่อดูว่าโครงสร้างของเครื่องบินเนี่ยรับได้เท่าไหร่ตัวอย่างเช่น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner เนี่ยนะครับสามารถงอปีกได้ถึง ยี่สิบห้า ฟุตหรือว่าประมาณ เจ็ดจุดหก เมตรหรือจะเป็น Airbus A สามห้าศูนย์ ในการทดสอบที่คล้ายกันเนี่ยสามารถงอได้ สิบเจ็ด ฟุตหรือว่า ห้า เมตรเลยทีเดียวนอกจากนี้โครงสร้างของเครื่องบินสมัยใหม่เนี่ยนะครับยังใช้วัสดุที่ผ่านการวิจัยพัฒนามาอย่างดีมีความเหมาะสมกับการใช้เป็นโครงสร้างของเครื่องบินเช่นอลูมิเนียมอลลอยที่มีความแข็งแรงสูงน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานต่อความล้าหรือแม้แต่วัสดุคอมโพสิตอย่าง ซี เอฟ อาร์ พี หรือว่า Carbon Fiber Reinforced Plastic นะครับที่แข็งแรงกว่าเหล็กหลายเท่าแถมยังน้ำหนักเบาแล้วก็มีความยืดหยุ่นอย่างมากนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเจอหลุมอากาศเนี่ยเครื่องบินถึงยังรับมือได้เพราะแม้แต่หลุมอากาศระดับรุนแรงที่กระทำต่อเครื่องบินเนี่ยมันมักจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง จี เท่านั้นเองซึ่งยังห่างไกลจากค่าที่วิศวกรเขาออกแบบไว้มากจึงไม่ทำให้โครงสร้างของเครื่องบินเนี่ยเสียหายแต่อาจจะมีการสั่นสะเทือนบ้างเท่านั้นเองนะครับ แล้วอย่างนี้นักบินเนี่ยสามารถตรวจสอบหลุมอากาศได้ไหมคำตอบก็คือได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ทั้งหมดเครื่องบินเนี่ยนะครับจะมีเรดาร์ตรวจสอบสภาพอากาศที่สามารถตรวจสอบเมฆฝนฟ้าคะนองหรือว่าเมฆกลุ่มชิวมูโลนิมบัสที่มักจะมี Turbulence หรือว่าหลุมอากาศรุนแรงเพื่อที่นักบินเนี่ยจะได้หลีกเลี่ยงไม่บินเข้าไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น Clear Air Turbulence หรือว่าความปั่นป่วนในอากาศท้องฟ้าโล่งไม่มีเมฆไม่มีสัญญาณบนจอเรดาร์แบบนี้เนี่ยตรวจสอบยากนะครับต้องอาศัยการรายงานจากเครื่องบินลำอื่นๆที่บินในเส้นทางเดียวกันหรือว่าการใช้ข้อมูลทางดาวเทียมและแบบจำลองสภาพอากาศช่วยนั่นเองแต่ปัจจุบันก็กำลังมีการพัฒนาระบบตรวจจับสภาพอากาศล่วงหน้าเช่นการใช้ไลด้ามาติดที่หัวเครื่องบินที่สามารถยิงเลเซอร์ตรวจจับความหนาแน่นของอากาศระยะไกลเพื่อตรวจจับ Clear Air Turbulence นั่นเองนะครับ เพราะงั้นครั้งต่อไปถ้าคุณอยู่บนเครื่องบินแล้วเกิดหลุมอากาศเนี่ยขอให้คุณระลึกไว้เสมอว่า หนึ่ง ท้องฟ้าไม่ได้มีหลุมมันเป็นแค่อากาศปั่นป่วนซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติ สอง เครื่องบินที่คุณนั่งอยู่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้และ สาม นักบินมีเครื่องมือและข้อมูลที่ดีที่สุดในการนำพาคุณผ่านไปได้อย่างปลอดภัยนั่นเองสิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือการรัดเข็มขัดนิรภัยไว้อยู่เสมอเมื่อนั่งอยู่กับที่เพียงเท่านี้เนี่ยก็ปลอดภัยแล้วครับ แล้วอย่างเช่นเคยนะครับถ้าทุกคนเนี่ยชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้เลยนะครับถ้าข้อมูลมีความผิดพลาดผมต้องขออภัยมาณที่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ